พบกับเราช่องพังนาซ่าพลายขวัญชัยนะคะ
ให้นางนั่งเรียนโตโตเช้า
ค่ะสวัสดี
วันนี้นะคะเป็นวันเกิดของน้องต๊อกแต๊กนะคะ
พ่อแม่พี่พี่ เอฟ ซีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มันเกิดน้องต๊อกแต๊กนะคะ
เป็นวันเกิดของน้องต๊อกแต๊กนะแต่งชุดสวยมากๆเลยนะคะโอ้โหดูในคอของน้องนะคะโอ้
โอ้โห ในคอนะคะแม่แม่จ๋าในคอ ในคอของน้องๆนะคะ
<laughs> นี่นะคะนาซาของเราก่อนเขาเลยนะคะโอ้โห วันนี้เป็นวันเกิดของน้องต๊อกแต๊กนะ อันนี้น้องวันดีนะคะ น้องวันดีครอบครัวของน้องสุพรรษานะคะ นี่น้องน้ำหวานนะคะ น้ำหวานสตอรี่นะคะ นาซาของเราอยู่ไหนเนาะคะ นาซาของเราอยู่ฝั่งทางนู้นนะคะ ตัวสูงใหญ่กว่าเพื่อนเลยนะคะ นาซานะคะ หนุ่มน้อยขวัญชัยไม่ได้มานะคะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ หนุ่มน้อยขวัญชัยไม่ได้มานะคะ วันนี้พาน้องนาซาออกมานะคะ
หลายเชือกเลยนะคะ วันนี้ที่ได้มานะคะ
มีหลายเชือกเลยนะคะ เป็นวันเกิดของน้องต๊อกแต๊กนะคะ พ่อควานพาน้องนาซามานะคะ น้องขวัญชัยก็ไม่ได้มานะคะ วันหลังนะคะ จะพาน้องขวัญชัยออกมานะคะ วันนี้เป็นน้องนาซาก่อนนะคะ
ฮาโลนะคะ
นู่นนะคะน้องนาซาอยู่ของเราอยู่ตรงโน้นนะคะ พ่อควานใส่เสื้อสีแดงนะคะ นี่นะคะ วันเกิดของน้องต๊อกแต๊กนะคะ น้องต๊อกแต๊กโชคทวีลูกแม่แบงค์นะคะ โอ้โห ดูที่คอน้องต๊อกแต๊กนะคะ <laughs>
น้องก็ได้กินทั้งช้างอิ่มทั้งช้างอิ่มทั้งพ่อควานแม่ควานนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
นาซาของเราตัวใหญ่กว่าเพื่อนเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะ
วันนี้
นี่น้องวันดีนะคะ <laughs>
แป๊กนะคะจงมีความสุขความเจริญ
มีหลายเชือกนะคะ มีน้องวันดี น้องวันดี พี่ของน้องสุพรรษานะคะ มี
เกิดนะคะ
พังดอกแก้วนะคะ มีน้องกฐินนะคะ มีนาซ่า มีบานเย็นนะคะ มีน้ำเพชรแตงโมนะคะพี่ แล้วก็พี่ช้างทาโร่นะคะ แม่แบงค์นะคะ แล้วก็วันดี วันดีน้องต๊อกแต๊กนะคะ
หมู่บ้านของเรานะคะ
แล้วก็คุณยายบุญช่วยนะคะทางน้ำหวานนะคะ
นะคะ
มีหลายๆเชือกเลยนะคะ
ตกนะคะเพิ่งหยุดนะคะแม่แม่จ๋าบรรยากาศก็เป็นแฉะเป็นธรรมดานะคะ ที่ของเรานะคะ ปีนนะคะ
นี่นะคะ อาหารเยอะมากๆเลยนะคะ
ดูป้อน
บุฟเฟ่ต์นะคะ
มีความป้อน
นาซากินจุใจเลยนะคะ
ป้อนที่
นี่นะคะ นี่นะคะ สุขสันต์วันเกิดน้องตอกแตกนะคะ อาหารเยอะเลยนะคะ โอ้โถโถ
เอาไว้น้องเปิ้ลหน่อย
วันนี้นาซาอิ่มเลยนะคะ โอ้โห กินดุมากๆเลยนะคะ ดูนะคะนาซา
แล้วมองนั่นวิ่งน้ำเอง
นะคะ
มองนั่นนะครับ
โอใหญ่เลยนะคะ
เปิ้ลไม่น่ามีช่องเชียงใหม่ว่ะ
พวงมาลัยแบ่งกันเด้อพวงมาลัย เออต้องแตกแบ่งด้วยนะจ๊ะ
นี่คุณยายบุญช่วยนะคะ นิ่งมากๆเลยนะคะ โอ้โห นาซาของเรานะคะ
แบ่งดวงแก้วด้วย นั่งจะไปโมนะคือแบ่งตัวมาหลังคนเดียวพอหรอวะ
แก้ว ก็เรียกนาซาด้วยนะ มีอะไรก็ติ๊งนิ่งไปว่าคนตรงไหนดิไอ้
นี่นะคะ นาซานะคะ โอ้ ตอกแตกนะคะ เจ้าของวันเกิดนะคะ แต่งชุดสวยมากๆเลยนะคะ ตอกแตก วันเกิดน้องตอกแตกนะคะ ตัวเล็กๆนะคะ เล็กกว่าเพื่อนเลยนะคะ
เรื่องมาลำพื้นเนาะ ไกลๆก็ไปแล้ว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  เออโว้วันนี้โกเท่ไกลกูป้องดุนเลย
ตอนน้ำมวย
วันนี้เจ้าของวันเกิดนิ่งมากเลยนะคะ ของวันเกิดนะคะ ตัวเล็กๆนะคะ อยู่ข้างในนะคะ ใส่แต่งชุดนะคะ น้องตอกแตกนะคะ สายโยกนะคะ สายโยกเหมือน ที่ขวัญชัยเลยนะคะ ช้างเยอะมากๆเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ให้กดติดตามให้ช่องพังนาซ่าพลายขวัญชัยด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งๆด้วยนะคะเพื่อเป็นการแจ้งเตือนชมคลิป
เลือกจานะ นี่ไปก็อามันอันนี้
ใหม่ๆของเรานะคะ สวัสดีค่ะ